สาวจันไหม อ่ะ มาจ้ะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมสาวจันใส่ชุดนี้ เพราะว่าสาวจันไปไลฟ์สดที่ Facebook นะคะ แล้วก็ไปลง TikTok ก็เลยได้ชุดเดียว ทีนี้มาในหัวข้อที่ เมียฝรั่ง โดนดูถูกจนได้ดี โดนดูถูกจนได้ดี อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าส่วนมาก เมียฝรั่งจะโดนดูถูกกันเกือบจะทุกคนว่าเป็น กอไก่บ้าง ขาย หอหีบบ้างอะไรหลายๆอย่างนะ สาวจันก็โดน สาวจันโดนเยอะค่ะ ทีเนี้ยสาวจันก็เอาคำดูถูกนั่นแหละ มาเป็นแรงบันดาลใจเนาะเพราะว่าถ้าเราอะมัวแต่เศร้าโศกนะกับการดูถูกของเพื่อนๆกัน เพื่อนๆกันน่ะ เราจะ ไม่มีเด็กกันเลยนะ <laughs> เราจะไม่มีเด็กกันเลยนะพี่น้อง เราจะไม่มีเด็กกันเลยนะจริงในเรื่องจริง สาวจันหาข้าวกินได้นี่ ดูส้มตำส้มตำแซ่บขนาดไม่ได้ทำไอ้นี่ ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำขนมจีน ไม่ได้ทำขนมจีนกินแก้ม จะมาเล่าให้ฟังก็มีตอนแรกก็ศูนย์อยู่นะ ศูนย์ขึ้นอีหลีแหละบริเวณศูนย์ลงแหละศูนย์ขึ้นอีหลี เพราะว่า คนบ้านเราน่ะ ถ้าว่าเป็นฝรั่งอ่ะก็จะมีแต่ขายตัวอย่างเดียวเขาว่านะ เขาว่านะว่าเยอะเลยแหละ ไม่รู้จริงหรือไม่จริงไม่รู้แหละ แต่ที่สาวจัน ได้ ไม่เคยจะแคร์ คำพูดอะไรของใครจริงๆไม่แคร์เลย ไม่แคร์เลย ตอนเนี้ยไม่แคร์เลยบอกตรงๆ เมื่อก่อนแคร์อยู่ แบบว่า เขาไม่ได้ว่าเรานะแต่เขาไปว่าพี่น้องเรานู่นทำไม ปล่อยให้เรา ไป หาผัวฝรั่งบกลัวเขาขายเหรอว่าสั้นเนี่ย ไม่กลัวเขาขายเหรอเนี่ยว่านะ ว่าแล้วกินไส้กรอกก่อน ไม่กลัวเขาขายเหรอวะ พี่สาวสาวจัน หนักแน่นมาก พี่สาวบอกว่า หนูนี่แหละให้มันไปเหรอสันพี่สาวว่าสันนี่แหละให้มันไป ให้มันเอาตัวรอดคนเดียวมันก็พอแล้ว ยิ่งอยู่แถวบ้านนี่แหละ แกไม่อยากได้ยินแกอยากให้ไปแบบ ไปอยู่ไกลๆเลยนะแบบนั้นน่ะ ส้มตำเผ็ดคักเลยพี่น้อง ต้องยืนเพราะว่าถ้านั่งที่โพออก ยืนกิน มีโต๊ะอยู่ยืนมันถนัดกว่า10 นาทีก็พอละ คราวนี้ สาวจันอะเอาคำ ที่คนอื่นเขาว่านั่นแหละมาเป็นแรงบันดาลใจนะ มาเป็นแรงบันดาลใจไต่เป็นบันไดขึ้นไป เบิ่งดูว่ะ กูสิรวยให้ได้ปะ กูสิส่งพี่ส่งน้อง ส่งเงิน เลี้ยงครอบครัวทั้งหมู่บ้านทั้ง40หลังคาเลยคิดแบบนี้จริงๆสาวจันคิดแบบนี้จริง คิดกับสามีนี่แหละ40หลังคาบ้านจะมีสักกี่คน ทำเหมือนแบบการสังฆทานเลยอะ เลี้ยงเลย ได้ผัวปีแรกสาวจันส่งเงิน เลี้ยงเลย เลี้ยงคนในหมู่บ้าน เลี้ยงพระเลี้ยงยันหมายันแมวเลี้ยงหมดให้ทุกคนอิ่มสำราญหมด ก็คือ ทุกวันเนี้ย ไม่พูดอะไรเลย คนแถวบ้าน ทุกคนต้องเอาตัวรอดไหม เพราะว่าการที่มีผัวฝรั่งน่ะ มันก็ เขาจะนึกถึงแบบสองแง่สองง่ามมันเนาะ คนในหมู่บ้านเราอ่ะ เขาไม่เคยออกไปไหน เขาก็เลยกลัวไงความเป็นห่วง ความเป็นห่วงกลัว ว่า เขาจะไปขายกลัวติดโรคบ้างอะไรบ้างสารพัด ก็เลย สาวจันอยู่ในฝรั่งสังคมดี เป็นเจ้านายที่ดี สามีเนี่ยก็รู้จักกับเจ้านายที่สาวจันทำงานอยู่ ก็เลย คือความคิดเราดีเราก็ไปได้ดีนะจริงๆถ้าความคิดไม่ดีมันก็ไปไม่ดีนั่นแหละแต่ถามว่า ดีไม่ดีเอาอะไรมาวัด อะ ดีไม่ดีเนี่ยเอาอะไรมาวัด แบบไหนที่ว่ามันไม่ดี สาวจันสมัยก่อนเถียงเด้ อันไปเอาผัวฝรั่งน่ะ ก็ขายแต่หอหีบนั่นแหละสุเจ้าวะเด้ แล้วคนที่พูดน่ะ ทุกวันนี้แกยังไม่มีจะกินอยู่ไหม อาจารย์ก็บอกกับพี่สาวว่า ชีวิตอ่ะ มันต้องดำเนินการเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูด หรือไปเป็นอย่างคนอื่นเขาบงการให้เรา ไม่ทำชีวิตเราเราบงการเองได้ เราอยากมีผัวแบบไหนเราอยากมีบ้านแบบไหน อยากมีรถแบบไหน อยากการแต่งตัวแบบไหน เราบงการเองได้หมดอ่ะใช่ไหมสาวจันก็เลยแบบว่า คือเราก็ไม่สามารถที่จะโชว์ให้ความรู้สึกไม่ดีให้คนอื่นเขาเห็นเนาะเราก็กัดฟันเอา <laughs> ไปเรื่อย ไปเดินต่อไป ไปเลย พาชีวิตตัวเองไป ส่วนแฟนก็ ฉันจะพาเธอไปอเมริกา ก็เล่าบอกกับเขานะว่า ฉันอยู่เมืองไทยน่ะ ดูถูก โดนเขาดูถูก เขาฝรั่งเขาแปลกใจนะ ดูถูกกันได้ด้วยเหรอฝรั่งบอกดูถูกกันได้ด้วยเหรอ ถ้าเป็นอเมริกานะไปดูถูกเขาไปยุ่งเรื่องกับชีวิตของชาวบ้านคนอื่นเขาเนี่ยคุณโดนเต็มๆเลยนะ โดนมีกฎหมายนะ พอมาอยู่อเมริกาจริงๆพี่น้องเอ้ยเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร ไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวไปว่าอะไรกับใครไม่ได้ไปสนใจใครนะข้างบ้านเนี่ยเราไม่รู้จักเขาเลย แม้แต่คนไทยด้วยกัน เราก็พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ เพราะว่าครอบครัวเขาครอบครัวใครครอบครัวมันจริงๆนะ อันนี้เรื่องจริง เราไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไม่ได้นะเขามีกฎมีเกณฑ์มีระบบนะ จะไปหากันเนี่ยต้องโทรหากันก่อนบอกกันก่อนว่าจะไปหาเจอกันที่ไหน เมียฝรั่งนะมันไม่ใช่คบกันได้ง่ายๆนะไม่รู้นะที่อื่นนะแต่ที่นี่เนี่ยเขาจะมีขอบเขตของเขา ไม่ใช่จู่ๆเจอกัน ไม่ใช่อยู่ๆไปเจอกัน ไม่ใช่อยู่ๆไปนัดกันกินเหล้ากินยาไม่ได้นะ เขาจะแฟนเนี่ย จะกินเหล้ายาก็คือเสาร์อาทิตย์ เขาจะรู้ระบบการ ของเขาเขาจะไม่เมาไม้ไปสอนนะไม่มีนะ คุณต้องปลอดสารเลยแหละตอนนั้นน่ะ ขอกินด้วยนะขอกินไปด้วย ขอกินไปด้วยนั่นไปด้วยนะ อร่อย ลืมเอาสตอใส่ เอาสตอนี่แซ่บค่ะ เดี๋ยวล้างสตอแป๊บนึง กลับมาใส่ ไป เผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด เนี่ยสตอแช่แข็งเราต้องล้างน้ำ ล้างน้ำพี่น้องเอ้ยว่าไทยเจ็บกกลิ้นคักพี่น้องเอ้ย เจ็บกกลิ้นนะ ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำให้มันนั่น เติมน้ำค่อยๆ ขอบคุณทั้งทุกคนมารับชม ต่อไลฟ์สดแล้วก็ ย้อนหลังนะคะก็คือ อยากให้สาวจันคุยเรื่องอะไรเนาะ ก็คอมเมนต์มาเด้อ บางทีสาวจันก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเลย ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรให้ฟัง อย่างเปิดบ้านโชว์บ้านเนี่ยสาวจันไม่อยากจะทำ สาวจันทำงาน สาวจันชอบพูดมากกว่า ตอนนี้ชีวิตสาวจันดีมากเลยค่ะมีลูกน่ารักมีสามีสามีเป็นคนดีมากสามีสาวจันอ่ะสามีสาวจันเป็นคนดีมากเป็นครูสอนเด็กพิเศษนะ จะเป็นคนใจเย็นมาก จะเป็นคนใจเย็นมากๆเลย เนี่ยสตอ เดี๋ยวไว้สักครู่ก่อนโอ้ย แข็งหมดแล้วนี่ ขอบคุณนะคะทุกคน <laughs> กินสตอแบบ แข็งแข็ง เช็ดมือก่อน เราต้องเอาตัวเอง ให้ได้ดีพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นผัวไทยมีผัวไทยผัว ฝรั่ง เราคิดเองดำเนินชีวิตของเราเอง นี่เรื่องจริง เราสามารถนำพาชีวิตให้เราได้ดีได้ คนดูถูกไปก็ดูถูกไปเขามีหน้าที่ดูถูก ไม่รู้เขาจะคุยอะไรเนาะคนกระไดแบบคนเว้าขวัญคนน่ะแหมเขาก็เว้าไปตามอารมณ์ของเขาน่ะ เขาก็เล่าไปตามความรู้สึกของเขาน่ะ ไม่มีใคร อยากให้คนอื่นได้ดีกว่าตัวเอง อันนี้ยังใช้จริง ยังใช้ได้ ทุกวันนี้ สาวจันร่ำรวยละพูดได้เลยว่าร่ำรวยกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนะขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลยมอเตอร์ไซค์ก็ยืมคนข้างบ้านเขาไปเติมน้ำมันให้เขาถ้าไม่เติมให้เขาเต็มถังเขาก็จะด่าเอาวันหลังเขาก็ไม่ให้ยืม มันก็เก็บกดจากตรงนั้นแหละ เก็บกดจากตรงนั้นแหละมาทำให้ชีวิตตัวเองทุกวันนี้ได้ดี บอกกับสามี ว่า เราอะ จนมากเมื่อก่อนน่ะพอแกไปดูก็จนจริงๆแหละ พอแกไปดูก็จนจริงๆแหละ แกเห็นแกก็เลยสนับสนุนแกก็ทำงานเป็นครูนะเงินเดือนก็ไม่ใช่เยอะนะแต่เรา เก็บอะเราไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยอะ เราเก็บเราไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย มันก็ได้ดีเห็นไหม เสื้อผ้า เราไม่ต้องซื้อ เรามีอยู่แล้วใส่เสื้อเก่าๆนั่นแหละ ซักให้มันสะอาดใส่เสื้อเก่านั่นแหละไม่ใช่เก่าๆนะใส่เสื้อตัวเดิมนั่นแหละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เว้ยทำแบบเนี้ย ประหยัดเงินเราก็ได้เงินซื้อรถ ซื้อบ้าน จริง โอเคเนาะแค่นี้เนาะทุกคนค่ะกันมาก็ คลิปหน้ามาเล่าใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ